วันนี้นะครับผมเรามาอยู่ที่บูธ MG ในงาน Motor Expo 2023 ครับ ซึ่งในปีนี้ MG ได้นำเจ้ารถ Cyberster นะครับผมซึ่งเป็นรถสปอร์ตโรดสเตอร์ไฟฟ้า 100% คันแรกนะครับของบ้านเราเนี่ยเอามาตัวจริงเนี่ยมาโชว์ หลังจากที่เคยได้โชว์ไปแล้วเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ซึ่งมีการเปิดจองไปล่วงหน้าแล้ว ซึ่งในรุ่นนี้ถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของความเป็นรถสปอร์ต ซึ่งมีหน้าตาที่ค่อนข้างสะสวยนะครับผมรวมไปถึงขุมพลังนะครับผมที่น่าประทับใจนะครับกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับซึ่งให้พลังแรงม้าถึง 514 แรงม้า พร้อมกับแรงบิดสูงสุดถึง 725 นิวตันเมตร ซึ่งสามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100ภายใน 3.2 วินาที โดยมีแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ประมาณ 77 กิโลวัตต์ฮาวนะครับผม ซึ่งด้วยรถที่มีขนาดกระทัดรัดแล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่ารถทั่วไปนะครับทำให้เรื่องระยะทางเนี่ยน่าจะทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับเจ้า MG CYBERSTER คันนี้นะครับผม โดยในการออกแบบนะครับถือว่ามีการดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมโดยความโดดเด่นก็คือในหน้าจอของคนขับเนี่ยจะมีจอถึง 3 ตัว โดยจอทั้ง 3 ตัวนี้นะครับผมก็จะมี แสดงผลต่างๆของตัวรถนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างฉลาดแล้วก็ดูแปลกตาสำหรับรถไฟฟ้าจาก MG คันนี้นะครับผม ซึ่งนอกจากเรื่องพลังที่มากขึ้นแล้วเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของ ตัวลวดทรงของรถนะครับที่ดูเปิดค่อนข้างน่าตื่นตาตื่นใจนะครับ โดยประตูทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเป็นประตูแบบปีกนกนะครับ เปิดยกได้นะครับเหมือนรถสปอร์ตเลยทีเดียวตรงนี้ถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ทำให้เจ้า Cyberster เนี่ยได้รับความสนใจในงาน MG ค่อนข้างมากเลยทีเดียว โดยมีคนแวะเวียนเข้ามาชมเจ้ารถคันนี้อย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าจะถูกจับตามองในวันนี้นะครับผม และนี่คือรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ทาง MG ครับได้มาโชว์ในงานนี้กับรถต้นแบบ IMLS6 นะครับซึ่งเป็นรถ SUV คูเป้ไฟฟ้าอีกแบรนด์ภายใต้การร่วมลงทุนระหว่าง SEC Motor ครับกับทาง Alibaba และรวมถึงเซี่ยงไฮ้ไฮเทคซึ่งถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ทาง MG ตั้งใจเอามาโชว์ซึ่งในเจ้ารถ SUV ทรงคูเป้คันนี้นะครับด้วยหน้าตาและรูปทรงที่เน้นในเรื่องของความพลิ้วไหวนะครับหรือความโค้งมนนั่นเองนะครับทำให้การออกแบบเนี่ยมีความล้ำสมัยค่อนข้างมากรวมถึงภายในนะครับที่ได้ฟีเจอร์เทคโนโลยีจาก AI Cabin นะครับผมซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่จาก Hangzhou Motor ซึ่งตอกย้ำการพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีอย่างไม่หยุดยั้งนะครับซึ่งตรงรถคันนี้จะมีขนาด มิติตัวถังอยู่ที่ 4.9 เมตร ฐานล้อกว้าง 2.9 เมตรนะครับผมรวมถึงสมรรถนะของคันนี้ถือว่าไม่ธรรมดากับเจ้ามอเตอร์คู่นะครับผมที่มากับมอเตอร์คู่ที่มีพลังถึง 579 กิโลวัตต์หรือประมาณ 700 วัตต์แรงม้าเลยทีเดียว กับแรงบิดสูงสุดถึง 800 นิวตันเมตร สามารถทำ0ถึง100ได้ภายใน 3.48 วินาทีนะครับผมซึ่งด้วยความเป็น Concept car เรายังไม่รู้ถึงข้อมูลรายละเอียดมากกว่านี้นะครับผมซึ่งในครั้งนี้ทาง MG ก็ถือว่าได้เอามาโชว์ให้เห็นว่าทาง MG มีรถหลากหลายรูปแบบที่น่าจับตามอง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ทาง MG ตั้งใจเอามาโชว์ให้เห็นถึงความโดดเด่นในงานนี้ รุ่นหนึ่งนะครับผมกับเจ้า MG4 ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าขับหลังคันแรกของทาง MG นะครับผมซึ่งในรุ่นนี้นะครับถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของมอเตอร์ที่อยู่ด้านหลังขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเองนะครับผมโดยให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า ซึ่งในรุ่นนี้มีแบตเตอรี่ที่มีความจุอยู่ประมาณ 51 กิโลวัตต์ฮาวนะครับผมรองรับการวิ่งตาม NEDC ได้ถึง 425 กิโลเมตรนั่นเองนะครับผมส่วนในเรื่องความโดดเด่นของเจ้า MG4 คงเป็นเรื่องของการขับขี่ที่ขับได้ค่อนข้างสนุก แล้วก็ มีออปชันความปลอดภัยอย่างครบครันนั่นเองนะครับรวมถึงรูปทรงนะครับที่มีความโดดเด่น ซึ่งถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ได้รับรางวัลจากทางต่างประเทศในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบและการขับขี่ที่มีสมรรถนะที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนั่นเองครับกับราคาค่าตัวที่ 969,000 บาทนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ไม่ถึงล้าน แต่ก็ได้รถขับ C segment ที่ขับค่อนข้างสนุกอย่างเจ้า MG4 คันนี้นะครับ มาดูกับรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมกับเจ้า MG5 ตัวฉลองครบรอบ 10 ปีของทาง MG นะครับซึ่งในเจ้า MG5 ใหม่คันนี้นะครับผมจะมากับสีใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสี เทานมนะครับผมซึ่งมีความสวยงามทีเดียว นอกจากนี้ในส่วนของล้อก็จะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วสีดำพร้อมกับโลโก้ฉลอง Anniversary 10 ปีนะครับของทาง MG รวมถึงในเรื่องของภายในที่เดียวกันครับก็จะมีโลโก้ฉลอง Anniversary 10 ปีมาให้นะครับผมนอกจากนี้ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆในเจ้า MG5 เนี่ยก็มีอย่างครบครัน ในส่วนของพลังก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิม 1.5 ลิตรเป็น NA นะครับผม 114 แรงม้าการทำงานควบคู่กับเกียร์ CVT นะครับผมก็มีมาให้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขับสนุก แล้วก็ได้เรื่องของความประหยัดนั่นเองกับเจ้า MG5 ในความคุ้มค่าเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ โดยในรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับค่าตัวอยู่ที่ 589,900 บาทนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นรถขนาด C segment ที่มีราคาคุ้มค่าเลยทีเดียว ราคาเนี่ยใกล้เคียงกับรถ Eco Car เลยทีเดียวกับเจ้า MG5 ตัวฉลองครบรอบ 10 ปีคันนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับการ เป็น hot deal ของงานนี้เลยทีเดียวของทาง MG HS นะครับซึ่งในรุ่นนี้จะเป็นตัว 1.5 เทอร์โบนั่นเองนะครับผมซึ่งจะไม่มีเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วย ซึ่งหรือเป็น PHEV นั่นเองครับ โดยรุ่นนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,028,000 บาทเท่านั้นเองครับ ซึ่งถือว่าล้านหย่อนๆสำหรับเจ้า MG HS เนี่ยถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวกับรถ SUV ไซส์ใหญ่นะครับผมซึ่งมีฟังก์ชันหรือฟีเจอร์ที่ค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวสำหรับเจ้า MG HS ซึ่งถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ทาง MG ตั้งใจมาลดในงานนี้โดยเฉพาะ ซึ่งถือว่าเป็นดีลพิเศษที่มอบให้กับลูกค้า MG ที่สนใจนะครับผมในงานนี้นะครับผมไก่รุ่นหนึ่งนะครับกับเจ้า Mazda 9นะครับผมซึ่งรุ่นนี้ถือว่าเป็นรถตู้ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนื่องจากเป็นรถที่มีขนาดใหญ่และราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลในรถตู้ตลาดตอนนี้นะครับผมเจ้า Mazda 9เนี่ยถือว่าเป็นรถคันเดียวที่เป็นรถตู้ไฟฟ้าที่มีอยู่ขายอยู่ในตลาดบ้านเราตอนนี้นะครับผมด้วยราคาค่าตัวที่ 2,699,000 บาทนะครับผมซึ่งถือว่ามีราคาค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียว โดยในส่วนของขุมพลังนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีพลังอยู่ที่ 145 แรงม้านะครับผมกับ แบตที่มีขนาดใหญ่ถึง 90 กิโลวัตต์ฮาวนะครับซึ่งสามารถรองรับการวิ่งได้ถึง 540 กิโลเมตรนะครับซึ่งตรงจุดนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับรถตู้ที่มีขนาดใหญ่อย่างเจ้า Maxus 9 คันนี้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็การดีไซน์นะครับรวมถึงภายในที่เป็นเบาะแบบ captain seat คู่นะครับซึ่งมีทั้งระบบผู้ขับขี่และผู้นั่งโดยสารตอนหน้ารวมถึงในผู้โดยสารตอนกลางครับซึ่งเป็นเบาะ captain seat เนี่ยก็จะมีระบบของระบบนวดก็ดีรวมถึงระบบอุ่นเบาะอะไรอย่างเงี้ยมาให้อย่างครบครันรวมถึง Memory Seat ซึ่งถือว่ามีการดีไซน์และการออกแบบมาได้แบบเหมือนกับรถผู้บริหารดีๆคันหนึ่งเลยทีเดียวและนี่อีกรุ่นหนึ่งกับรถไฟฟ้ารุ่นบุกเบิกนะครับของบ้านเรากับเจ้า MG ZS EV นะครับซึ่งรถตัวนี้อาจจะเสียเปรียบคู่แข่งตรงเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมแล้วระยะทางที่อาจจะน้อยกว่าคู่แข่งในรุ่นใหม่ตอนนี้นะครับผมเนื่องจากเป็นรุ่นที่ทาง MG เอามาบุกเบิกรุ่นแรกๆนะครับในเรื่องของระยะทางเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากมายนักนะครับผมเมื่อเทียบกับคู่แข่งตอนนี้ โดยราคาค่าตัวของเจ้า MG ZS EV นะครับจะอยู่ที่ราคา 123,000 บาทครับโดยในรุ่นนี้จะมีพลังแรงม้าจากมอเตอร์นะครับผมที่ 177 แรงม้านะครับซึ่งถือว่าอาจจะไม่ได้มากมายนะเมื่อเทียบกับคู่แข่งในท้องตลาดตอนนี้ ในส่วนของแบตเตอรี่จะเป็นลิเธียมไอออนนะครับซึ่งมีความจุ 50 กิโลวัตต์ฮาวนะครับผมซึ่งสามารถรองรับ NCDC วิ่งได้ไกลถึง 405 กิโลเมตรซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งเนี่ยอาจจะเรื่องของระยะทางอาจจะดูด้อยกว่านั่นเองนะครับผมโดยในการใช้งานจริงอาจจะได้มา 350 กิโลเมตรนั่นเองนะครับแต่ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าอยู่ในตลาดบ้านเรามาอย่างช้านานนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมในเรื่องของการใช้งานวิ่งระยะทางสั้นๆนะกับค่าตัวที่สมเหตุสมผลนั่นเองครับกับเจ้า MG ZS EV คันนี้นะครับผม และนี่คืออีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ต่อยอดมาจาก EP กับเจ้า MG ES นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าล้วนสไตล์ Estate อีกรุ่นหนึ่งในรุ่นนี้มีการพัฒนาในเรื่องของออปชันความปลอดภัย แล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำงานได้จัดจ้านยิ่งขึ้นกว่าในตัว EP นะครับโดยในรุ่นนี้มอเตอร์ไฟฟ้ามีการเพิ่มการหมุนของรอบเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 10,000 รอบนะครับผมทำให้การทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้ามีพลังมากยิ่งขึ้น โดยแรงม้าของเจ้ารถคันนี้ได้อยู่ที่ 177 แรงม้านะครับผมกับราคาตัวอยู่ที่ 959,000 บาทนะครับ ราคาไม่ถึงล้าน แต่มีเรื่องระบบความปลอดภัยแล้วก็ระยะทางที่มากขึ้นตัวของแบตเตอรี่นะครับเป็นลิเธียมไอออนนะครับซึ่งมีความจุอยู่ที่ 51 กิโลวัตต์ฮาวนะครับผมสามารถรองรับการวิ่งได้ไกลถึง 412 กิโลเมตรนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะมีระยะทางที่ไกลขึ้นกว่าตัวรุ่น EP ประมาณ 50-60 กิโลเมตรนั่นเองครับแต่ในงานใช้งานจริงสามารถวิ่งได้ประมาณ 350 กิโลเมตรนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์ในการใช้งานสำหรับผู้ที่ต้องการออปชันเพิ่มที่แตกต่างจากรุ่น EP และเรื่องการขับขี่ที่สนุกสนานยิ่งกว่านั่นเองนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้ นี่คืออีกคันหนึ่งนะครับกับเจ้า MG EP นะครับผมซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่น Estate ซึ่งทาง MG เป็นผู้บุกเบิกรถสไตล์นี้นั่นเองนะครับผมโดยในตัว MG EP เนี่ยจะเป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับซึ่งจะขับเคลื่อนล้อหน้านะครับพร้อมกับให้พลังแรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้ากับราคาค่าตัวอยู่ที่ 771,000 บาท ซึ่งถือว่ามีราคาค่าตัวค่อนข้างถูกมากนะครับเมื่อเทียบกับรถไฟฟ้าด้วยกันเองซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องการลองรถไฟฟ้าแต่ต้องการเรื่องของพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเจ้า MG EP เนี่ยอาจจะไม่มีลูกเล่นมากมาย มีแค่ระบบมอเตอร์ไฟฟ้ากับการทำขับขี่เฉยๆแต่พวกระบบความช่วยเหลือต่างๆ อาจจะไม่มีให้มานะครับผมแต่ใน รุ่นนี้ถือว่า ได้ในเรื่องของการใช้งานแบบรถไฟฟ้า โดยในระยะทางการขับขี่อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ อยู่แค่มา 380 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ซึ่งอาจจะน้อยกว่าในเจ้ารุ่น ES นะครับผม แต่ในเรื่องของการใช้งานและราคาเนี่ยถือว่ามีความคุ้มค่ามากเลยทีเดียว